นี่ไปทางไหนดอกค่ะ มันเล่นตอบหมู่แต่ในคลิปเรียวนี่ล่ะ เบิ่งบ่ได้คุย กินกาแฟดำ หลายโพดบ่พี่น้อง มอเตอร์ไซค์ มื้อนี้เป็นวันหยุด มื้ออื่นก็สิเป็นวันหยุดอีกพี่น้อง ไปหาเลาะทางใดน้อยายนั้นนี่ หากินข้าวกิน ยายจะกินกาแฟเท่าไหร่บัดนี้
ไม่อยากกินหรอก ไม่กินเลย มันขม
มอเตอร์ไซค์ มื้อนี้เป็นวันหยุด มื้ออื่นก็สิเป็นวันหยุดอีกพี่น้อง ไปหาเลาะทางใดน้อยายนั้นนี่ หากินข้าวกิน เมื่อคืนคาแต่เด็กน้อยนอนพี่น้องเอ้ย ส่วนสินอน อุ้ย มันนอนยาก เปิดโทรศัพท์มันก็บ่นอน ก็เลยบ่ได้ อุ้ย กินกาแฟดำ
เกิดแล้วปีเลย
ไม่ใส่นม เมื่อกี้นี่เป็นน้ำตาล น้ำตาลแดง อันนี้ไปทางไหนดอกค่ะ มันเล่นตอบหมู่แต่ในคลิปเรียวนี่ล่ะ ไปนี่ อุ้ย อากาศครึมๆ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เฮ็ดหยังก็บ่มีกำลังใจ โอ้ ปวดคักปวดแน่ ว่าสิไปวัดก็บ่ได้ เด่นหมอดังก็บอกแน่
จะหาหมอ
ยายนั่นก็คาแต่เฮ็ดเวียกอยู่แต่บ้าน ทำงานไปทั่วทิศทั่วไทยล่ะ แต่ว่าบ่ได้ เมื่อคืนคาแต่เด็กน้อยนอนพี่น้องเอ้ย ส่วนสินอน อุ้ย มันนอนยาก เปิดโทรศัพท์มันก็บ่นอน ก็เลยบ่ได้ จ๋า จ๋า
ไข่ไดโนเสาร์ มันไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ใช่
เบิ่งฝามันหลุดพี่น้องเอ้ย ไปเซาะหาหมอเนาะพี่น้อง กินยาก็บ่เซาดอก คันว่าเป็นไวทองมันก็สิปวดโดนคักปานนี้ เป็นปีแล้วแหม ยกแขนบ่ขึ้น คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะเพื่อนๆ บ่มีแนวลง ลงไปพอได้ส่ง พอได้ส่งคลิปเพิ่น พอบ่ขาด เบิ่งบ่ได้คุย กินกาแฟดำ หลายโพดบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่มีกำลังใจ โอ้ ปวดคักปวดแน่ ว่าสิไปวัดก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่มีกำลังใจ โอ้ ปวดคักปวดแน่ ว่าสิไปวัดก็บ่ได้ คาแต่เล่นคลิปเรียวพี่น้องเอ้ย ลืมหุงข้าว บ่ทันบ้านทันเมืองเขาดอก คาแต่เล่นคลิปเรียวพี่น้องเอ้ย ลืมหุงข้าว บ่ทันบ้านทันเมืองเขาดอก มันขม ย่าตื่นแต่ตี 5 ลุกมาตอบเพื่อนๆ อุ้ยกินกาแฟดำ
เจอแล้วปีเลย
ไม่ใส่นม เมื่อกี้นี่เป็น น้ำตาลแดงเฮ็ดแล้วแล้วก็สิไปหาเลาะดอกพี่น้องเอ้ย
เย้
หืม
ดูเก่
ย่าจะกินกาแฟเท่าไหร่วะนี่
ไม่อยากกินหรอกไม่กินเลยมันขมเจ๊
อุ้ย กินกาแฟกันเรา ตักเอาพี่น้องเอ้ย ฝามันหลุดกดบ่ได้
โจ โจโจ เย้
หืม
ดูเก่
ย่าจะกินกาแฟเท่าไหร่วะนี่
ไม่อยากกินหรอกไม่กินเลยมันขม ดูแล้วมันดังไดโนเสาร์อะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะเพื่อนๆบ่มีแนวลง ลงไปพอได้ส่งคลิปเพิ่น พอประกาศ
เย้
หืม
ดูเก่
ย่าจะกินกาแฟเท่าไหร่วะนี่
ไม่อยากกินหรอกไม่กินเลยมันขมเปิดฝาได้
ตาลทรายแดงว่าสิบ่กินดอก
อยากกิน
ก็เลยลองเบิ่ง
มันจะใช่นะ
กินด้วยกันเนาะ หมดข้าว
ไม่ใช่แล้วมัน
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะเพื่อนๆบ่มีแนวลง ลงไปพอได้ส่งคลิปเพิ่น พอประกาศหน้าอึ่งอ่างแล้วค่ะ มันไม่ใช่หน้าอึ่งอ่าง คือจังได๋ตื่นขึ้นมา
กินอึ่งอ่าง
อยากกินอึ่งอ่างพะนะ
กินหมดนะ
ไปไหน ไปไหน หนูไปไหน เฮ็ดหยังก็บ่มีกำลังใจ โอ้ ปวดคักปวดแน่ ว่าสิไปวัดก็บ่ได้ น้ำก่อนพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวอยู่นี่ สิเฮ็ดหยังกิน มีหน่อไม้ มีปลา สินึ่งปลาใส่บักอึ เด่นหมอดังก็บอกแน่
จะหาหมอ
ยายนางก็คาแต่เฮ็ดเวียกอยู่แต่บ้าน ทำงานไปทั่วทิศทั่วไทยล่ะ แต่ว่าบ่ได้เบิ่ง บ่ได้คุย กินกาแฟดำ หลายโพดบ่พี่น้อง อุ้ย กินกาแฟดำ
เจอแล้วปีเลย
ไม่ใส่นม เมื่อกี้นี่เป็นน้ำตาลแดง
กดอะไรอะ
เสียงปิดหม้อดังตับ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเด้อพี่น้องนี่ ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นล่ะ แต่ว่า ไปไหน ไปไหน หนูไปไหน อุ้ย กินกาแฟดำ
เจอแล้วปีเลย
ไม่ใส่นม เมื่อกี้นี่เป็นน้ำตาลแดง
กดอะไรอะ
เสียงปิดหม้อดังตับ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเด้อพี่น้องนี่ ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นล่ะ แต่ว่าน้ำตาลปี๊บพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่โลตัสเมื่อวานลดราคา ก็เลยลองใส่เบิ่งสิเป็นจั่งใด นี่
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงอะไรใคร
ไปนี่ โอ้ย อากาศครึมๆ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป คาแต่เล่นคลิปเรียวพี่น้องเอ้ย ลืมหุงข้าว บ่ทันบ้านทันเมืองเขาดอก ไปเซาะหาหมอเนาะพี่น้อง กินยาก็บ่เซาดอก คันว่าเป็นวัยทองมันก็สิปวดโดนคักปานนี้ เป็นปีแล้วแหม ยกแขนบ่ขึ้น
เกิดอะไรอ่ะ
เสียงปิดหม้อดังตัก สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเด้อพี่น้องนี่ ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นล่ะ แต่ว่าคาแต่เล่นคลิปเรียวพี่น้องเอ้ย ลืมหุงข้าว บ่ทันบ้านทันเมืองเขาดอก อุ้ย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  มา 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 เข้าครัว เข้าครัวนี่ เข้าครัวอีกแล้วนี่ ย่านึ่งข้าวอยู่ ว่าจะไปวัด มานั่งนวดแขน ปวดแขน บ่ฮู้ว่าสิปวดไปฮอดมื้อใด โอ้ย ยกแขนก็บ่ขึ้น ดังกึดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีหมอดีหมอ แนวกินก็ซื้อมาตุนไว้หลายอยู่ดอก กุ้งก็มี หมูเห็ดเป็ดไก่ก็หลายอยู่ ไปนี่ โอ้ย อากาศครึมๆ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าบ่ลง โอเคบ่ <laughs> โอเคจ้า โอเค มอเตอร์ไซค์ มื้อนี้เป็นวันหยุด มื้ออื่นก็สิเป็นวันหยุดอีกพี่น้อง ไปหาเลาะทางใดเนาะยายนั้นนี่ หากินข้าวกิน เซาะหาหมอเนาะพี่น้อง กินยาก็บ่เซาดอก คันว่าเป็นวัยทองมันก็สิปวดโดนคักปานนี้ เป็นปีแล้วแหม ยกแขนบ่ขึ้น หืม มา มาเดินมานี่ เดินมานี่ เมื่อคืนคาแต่เด็กน้อยนอนพี่น้องเอ้ย สวมสินอน อุ้ย มันนอนยาก เปิดโทรศัพท์มันก็บ่นอน ก็เลยบ่ได้ อุ้ย กินกาแฟกันเรา ตักเอาพี่น้องเอ้ย ฝามันหลุด กดบ่ได้ หน้าอึ่งอ่างแล้วค่ะ มันไม่ใช่หน้าอึ่งอ่าง คือจั่งใดอะ ตื่นขึ้นมา
กินอึ่งอ่าง
อยากกินอึ่งอ่างพะนะ เด่นหมอดังก็บอกแน่
จะหาหมอ
ยายนั่นก็คาแต่เฮ็ดเวียกอยู่แต่บ้าน ทำงานไปทั่วทิศทั่วไทยล่ะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วแล้วก็สิไปหาเลาะดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนคาแต่เด็กน้อยนอนพี่น้องเอ้ย สวมสินอนอุ้ยมันนอนยาก เปิดโทรศัพท์มันก็บ่นอนก็เลยบ่ได้ มันขม ย่าตื่นแต่ตี 5ลุกมาตอบเพื่อนๆจ๋าจ๋า
ไข่ไดโนเสาร์
หืม
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ใช่
เบิ่งฝามันหลุดพี่น้องเลย <laughs> อุ้ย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 มามามา เข้าครัวเข้าครัวนี่เข้าครัวอีกแล้วนี่ ย่านึ่งข้าวอยู่ ว่าจะไปวัดอุ้ยกินกาแฟดำ
เจอแล้วปีเลย
ไม่ใส่นม